สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้นะคะ ฝนตกบ่อยน้ำท่วมบ่อยเหลือเกินนะ วันนี้ก็เลยจะมาลองทำในเกมซากุระกันนะคะ ก็คือจะมาสอนนั่นเองนะสำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคน มือใหม่ที่อยากทำน้ำท่วมต้องมาดูทางนี้เลยนะคะ มาช่องโรดี้นี่ทำได้หมดนะคะ อันดับแรกที่เมนูเลยจ้าทุกคน นี่ โพสจ้า จากนั้นกดที่ OBJ นะคะ นี่กดไปเลยนะคะ OBJ นะ แล้วก็ floor นะคะ ตรงนี้นะ พื้นนะคะ กดคลิกได้เลยนะคะทุกคน เราก็จะได้พื้นขาวๆมาแบบนี้ จากนั้นนะคะ ง่ายมากค่ะทุกคน เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วกด X บวกนะคะ ลูกศรที่เราวงไว้นะคะ แล้วก็กด Y บวกเพื่อเพิ่มให้มันสูงนะคะ เรากด X บวกไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มความยาวนะคะ ทุกคน เราจะคุมทุกพื้นที่เลยนะคะ ทุกคนสังเกตรถตรงนั้นนะคะ โอเค เรากดไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ทุกคน กดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะ กดที่ C บวกนะคะ ทุกคน C บวกตรงนี้นะ เพื่อเพิ่มความกว้างนะคะ ความกว้างนะคะ ทุกคน มันจะแหลกนะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าเราอะปรับขนาดใหญ่เท่าไหร่มันก็จะแหลกตามระบบนะคะ บางทีมันอาจจะเด้งออกเกมเลยนะ ก็ระวังกันนิดนึงนะคะ ค่อยๆกดนะคะ แล้วทุกคนนะคะจะเห็นว่ามันอะยังแบบตัวเราไม่จมนะคะ มาเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ กดคำว่า collision นะคะ เอาติ๊กถูกออกนะคะ ตัวเราจะจมไปนะคะ มันก็จะได้แบบนี้เลยทุกคนง่ายมากน้ำท่วมนะคะ อยากให้ระดับไหนก็ปรับระดับนั้นได้นะ กด color เพื่อเปลี่ยนสีนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นสีแบบน้ำป่าไหลหลาก หรือว่าสีฟ้าธรรมชาติสดใส สีเขียวมรกตก็เปลี่ยนได้นะคะทุกคน เราจะเอาเป็นสีแบบน้ำป่า น้ำช็อกโกแลตนะคะ เออ น้ำช็อกโกแลตนะ ถ้าเกิดว่ามันขาดตอนแล้วก็ copy ค่ะ ทุกคนง่ายมาก แค่นี้เลยนะคะ นี่จะเห็นว่ามันแบบเป็นแบบนี้แล้วก็ปรับขึ้นไปนะคะ เมื่อตอนนี้สีน้ำมันเป็นปกติ แต่ว่ามันไม่สมจริงนะ เราจะมาทำฝนด้วยนะคะ นี่ค่ะ rainy นะคะ ฝนตกหนักนะคะ มีระดับนะคะ ทุกคน มีแบบนี่เลยเห็นปะ อันนี้ก็จะแบบหนักหน่อยนะ เป็นไงทุกคนง่ายแค่นี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะ คลิปนี้สำหรับมือใหม่ไม่ดราม่านะคะ ทุกคน เราควรจะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ